ดาวเกตจะย้าย วันที่ สิบสี่ กันยายนนี้นะครับ โคจรเป็นจังหวะจะโทนไปถึง สี่สิบห้า วัน ยกหนึ่งครั้ง นะครับผมส่งผลถึง สาม ราศีต่อไปนี้ที่จะให้คุณนะครับ ก็คือ หนึ่ง ลัคนาราศีเมษ สอง ลัคนาราศีกรกฎ สาม ลัคนาราศีกัน บอกอย่างนี้ครับ ดาวอื่นๆที่โคจรในตัวคุณเนี่ยมันจะมีหลายดาว บางดาวดี บางดาวร้าย แต่บทสรุปของแต่ละลัคนาราศีผมได้พูดไปแล้วใน episode ก่อนหน้านี้ใน อี พี ก่อนหน้านี้ไปหมดแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยวันนี้เราจะมาเจาะเฉพาะ ผลของดาวเกต ซึ่งดาวเกตมันหมายถึงอะไรบ้าง ดาวเกตหมายถึงว่า บุญเก่า สิ่งที่มองไม่เห็น ผีสางนางไม้เทวดา แล้วก็อะไรที่เราจับต้องไม่ค่อยได้นะครับ ทีนี้ ส่งผลถึงสามราศีที่จะให้คุณได้แก่ราศีเมษ เมษเนี่ยเดิมมันอยู่สหัชชะคือเพื่อนฝูงเนาะหลังวันที่สิบสี่เดือนกันยาย้ายเข้าสู่กระดุมพระ หมายถึงว่าเงินทองทรัพย์สิน นะครับ ดาวเกตบุญเก่าพอย้ายเข้าสู่ภพการเงินเนี่ยเป็นราชาโชค โดยตรงเลย บุญเก่าเปิดประตูทรัพย์นะครับราศีเมษก็คือเดือนนี้เงินทองแตกแตนแน่นอนคือขายเนี่ยช่วยกันดันกันหนุนได้ดีพอสมควรเลยนะครับพอวันที่สิบสี่พฤษภาคมวันที่สิบสี่กันยายนเป็นต้นไปเนี่ยบุญเก่ายกทรัพย์เข้ามาให้ก็คือราศีคุณจะได้รับเกณฑ์เป็นราชาโชค นะครับ แบบเต็มๆเลยบอกตรงๆได้ว่ารวยแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับ อ่ะมาต่อมาที่ราศีถัดมาเป็นราศีกรกฎนะครับก็คือดาวเกตเดิมเนี่ยอยู่ภพวินาศหมายถึงมืดมนสูญเสียเนาะหลังวันที่สิบสี่เดือนกันยายนเนี่ย เข้ามาคือเดิมเนี่ย ผีสางนางไม้เจ้าที่เจ้าทางไม่ได้ชอบคุณละ <laughs> อยู่ๆในเครือบุญเยอะพูดคำว่านี้ได้ไหมบุญเยอะขึ้นมาแล้วก็ลาภจะเข้ามาในตัวคุณนะครับผมก็ เป็นประโยชน์กับตัวคุณเลยนะครับผม ดาวเกตในภพลาภะเนี่ยยังเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับผมอุดมเกณฑ์หมายถึงอุดมสมบูรณ์หมายถึงมีเยอะนะการเงินอุดมสมบูรณ์นะครับ คำพยากรณ์ของราศีกรกฎก็คือก่อนหน้าสิบสี่กันยาเนี่ยอย่าเพิ่งถอดใจ เพราะว่าทำอะไรก็ขึ้นยากมันเหมือนจะได้แต่ไม่ได้อย่างเงี้ยครับผมแต่ทีนี้เนี่ยก็คือหลังวันที่สิบสี่กันยายนเนี่ยก็บุญเก่าจะโผล่มาเป็นอุดมเกณฑ์เลยโชคลาภอันก้อนโตลาภลอยผู้หลักผู้ใหญ่ มาแบบน้ำตาน้ำหูน้ำตาไหลได้เลยขอบคุณมากๆขอบคุณคนไม่รู้จะทันยังไงละนะครับรออีกนิดนึงนะวันนี้วันที่เท่าไหร่ละ วันนี้วันที่ห้าก็อีกประมาณ สิบวันสิบเออปีประมาณสิบวันนะครับ อ่าลัคนาราศีสุดท้ายเรายึดที่ลัคนาเป็นหลักนะครับผมราศีก็ดูได้นะแต่ราศีประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในความแม่นเนาะลัคนาก็คือประมาณปะสัก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดห้าหกสามสี่สองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะทีนี้ลัคนาราศีกัน ราศีสุดท้ายคือดาวเกต เดิมอยู่ภพกัมมะการงานนะครับผมเข้าสู่ภพสุภะ คือผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุน ดาวเกตเนี่ยกัมมะเดิมเนี่ยเป็นอุจจาวิราช งานก็สว่างไสวดีอยู่แล้วนะมันจะดีขึ้นกว่าเดิมดีต่ออีกเรื่อยไปอีกสี่สิบห้าวันนะครับ ก็ย้ายเข้าสู่ภพสุภะเป็นราชาโชคเป็นราชาโชคผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนดังคำครูที่บอกว่าอุจจาวิราชราชาโชคฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา มันก็มาหาคุณเองครับ นะครับราศีกันเนี่ยเดือนนี้ก็คือเป็นโชคใหญ่โชคเด่น จะเด่นในเรื่องการงานนะถ้าเป็นดาวในเรื่องของดาวเกตเนาะ บุญเก่าเชื่อมกับบุญใหม่ส่งเสริมกันสุดๆไปเลยพวกคุณเตรียมตัวสามราศีนี้ก็ขอให้บุญหนุนนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือใครที่มีดวงในระนาบเดียวกันดวงห้าแปดเก้าศูนย์อยู่ในระนาบเดียวกันของของของลัคนาที่เป็นวงกลมนะครับให้ตั้งโต๊ะไหว้ครูบาอาจารย์จะดีที่สุดมันหมายถึงว่าดวงคุณจะต้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกติเวลาไหว้เวลาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็จะให้ดวงที่คนที่ห้าแปดเก้าศูนย์เนี่ยปักธูปก่อนเพราะว่าคุณขอแล้วคุณมักจะได้แต่นี่ไปดูดวงของคุณเองนะว่าได้หรือเปล่าหรือไม่ได้ยังไงนะครับผมหรือทีนี้ก็คือมีทริคว่า อ่ะเดี๋ยว อี พี หน้าผมมาคุยถึงเรื่องคนที่เป็นมีดวงเป็นคนเรียนโหราศาสตร์ได้มีคนเรียนเป็นแม่หมอเป็นร่างทรง <laughs> ยังไงจะดีจะให้คุณกับคุณยังไงเดี๋ยวเราดูมีวิธีการดูนะครับไว้ อี พี ต่อไปถ้าผมลืมก็คือคอมเมนต์มาทวงเยอะๆแล้วกันครับแท็กเพื่อนแท็กผมเยอะๆขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ